เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทาง
สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้เรามาถึงที่อุทยานแห่งชาติผาหินงามแล้วนะครับ
ร่างกายต้องการพักผ่อน
นี่ก็คือ
ปล่อยและทิ้งเรื่องราวแห่งความทุกข์ที่ผ่านมา
ค่า เข้าอุทยานนะครับ ก็คือผู้ใหญ่ 40 บาท และค่ารถอีก
ชมดอกไม้ริมทางที่สดสวย
30 บาทครับผม
ปล่อยใจกับธรรมชาติ
วันนี้อุทยานเปิดแล้วนะครับ
เก็บรอยยิ้มแววตาความทรงจำระหว่างทาง
ก่อนอื่นนะครับเราก็มาจุดคัดกรองคัดกรองเสร็จเราก็มาจ่าย ค่าเข้าบริการ ระหว่างทางเข้านะครับ
นา นานา นา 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 ให้ป่าเขาลำธารฉโลมใจ ออกไปเผชิญโลกกว้าง หยุดความคิดที่มันวุ่นวาย
ครับและนี่ทาง
ใจปล่อยวาง
เข้านะครับ คือมอหำตั้งนะครับ
มองดวงดาวบนท้องน
1.2 กิโลเมตรนะครับและทุ่งดอกกระเจียว 1.5 กิโลเมตร และผาสุดแผ่นดิน 2 กิโลเมตรนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปผาสุดแผ่นดินกันครับผม ครับและผาสุดแผ่นดินนะครับ จะเป็นรอยต่อระหว่าง 3 ภาคนะครับ ภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสานนะครับ ภาคกลางนะครับก็คือจังหวัดลพบุรีครับ ส่วนภาคเหนือนะครับคือจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ภาคอีสานคือจังหวัดชัยภูมิครับ